วันนี้จะทำรั้วนะรั้วหน้าบ้านยาวไปถึงนู่นเลย สี่สิบห้า เมตร แต่ว่าตอนเนี้ยก็จะกดเสาเข็มนะ เสาเข็มเนี่ยผมเลือกเอ่อออกแบบให้เป็นเสาเข็ม ไอ สิบแปด ยาว แปด เมตรนะ แต่ว่าเดี๋ยวดูตอนกดนะจะพาดูแต่ว่าอันนี้เข็มนำเนี่ยไป สองจุดห้า เมตรแล้วนะครับ เวลากดนี่ อืมถ้ารถใหญ่ๆขนาดนี้นะ แต่รถแมคโครเล็กที่เขาใช้กันทั่วไปเนี่ยกดไม่ลง ใหญ่ขนาดเนี้ยแปดเมตรนะกดลงวูบเลยนะครับ <laughs> กดลงวูบเลย เดี๋ยวจะพาไปดูตอนที่เขากดเข็มอีกทีนะ แต่ว่าตอนเนี้ยดูก่อนว่าก่อนจะกดนะก็จะมีเข็มนำนะเข็มเหล็กยาวประมาณ สองจุดห้า เมตรกดนำไปก่อน อันนี้ก็กดไปแล้วนะ แต่ว่าอันเนี้ยเราใช้ แปด เมตรนะ แล้วก็สเตย์ออกไป แปดสิบเซนสเตย์ก็เสาเข็มเนี่ยต้นเว้นต้นนะก็ตรงนี้มันอยู่ข้างถนนด้วยนะมันก็อย่างไรก็ตามถ้าเป็นสเปคผมผมจะดีไซน์ให้เป็น